นักฆ่าระดับท็อปเตรียมสังหารประธานาธิบดี เขาเริ่มด้วยการยิงกระสุนใส่กำแพงโดยเจตนา แล้วสังเกตทิศทางและความเร็วของกังหันลมเล็ก ๆ ที่อยู่ใกล้ ๆ เพื่อคำนวณการเบี่ยงของกระสุนจากแรงลมและระยะทาง เมื่อปรับค่าต่างๆ จนแม่นยำ เขายิงอีกครั้ง กระสุนพุ่งตรงกลางเป้าอย่างไร้ที่ติ จากนั้นเขากลั้นหายใจ ทันทีที่ประธานาธิบดีปรากฏตัว เขาก็สังหารเป้าหมายทันที หน่วยรักษาความปลอดภัยรีบยกกล้องส่องหามือปืน แต่แล้วนักฆ่าก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขายกปืนไรเฟิลให้แสงอาทิตย์สะท้อนจากเลนส์เพื่อดึงความสนใจ เมื่อแน่ใจว่าถูกพบ เขารีบถอดปืนออกเป็นชิ้นๆ ใส่กระเป๋าเดินทาง และซ่อนระเบิดตั้งเวลาไว้ เขาต้องการให้ห้องในโรงแรมกลายเป็นจุดเกิดเหตุเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอย ก่อนออกจากห้อง เขากดสัญญาณเตือนไฟไหม้ ดึงตำรวจและเจ้าหน้าที่ไปยังห้องนั้น จากนั้นขึ้นรถที่เตรียมไว้ล่วงหน้า และขับออกไปอย่างใจเย็น เมื่อเห็นตำรวจมุ่งหน้าไปโรงแรม เขาก็ขับรถวนกลับมา จอดรถคันลวงไว้ที่เดิม แล้วเปลี่ยนไปใช้รถคันจริงเพื่อหลบหนี ด้วยวิธีนี้แม้รถคันแรกจะถูกกล้องจับภาพ แต่เมื่อทีมสวาทบุกห้อง ระเบิดก็ทำงาน ทุกอย่างมอดไหม้ ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีหลักฐาน แม้แต่รถคันลวงก็ระเบิด ลบเบาะแสทั้งหมด ราวกับนักฆ่าคนนี้ไม่เคยมีตัวตน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาคาดไม่ถึง จุดตรวจทางหลวง เพิ่มกำลังสามเท่า รถทุกคันถูกหยุดและตรวจค้น
ตอนนี้นักฆ่าได้ปลอมเป็นทนาย เขาถูกเรียกให้เปิดท้ายรถ ภายในคือกระเป๋าเดินทางที่เคยใส่ปืน เจ้าหน้าที่ตรวจดูแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติและปล่อยผ่าน เพราะปืนไรเฟิลไม่ถูกเก็บไว้แบบเดิม แต่มันถอดแยกส่วนและรวมเข้ากับโครงกระเป๋า ด้ามจับคือเลนส์เล็งเป้า โครงเหล็กด้านในเป็นลำกล้อง ตัวซิปคือไกปืน และล้อทั้งสี่ซ่อนกระสุนไว้คนละนัด เมื่อข้อมูลของคดีนี้ถึงสถานีตำรวจ ทุกคนถึงกับช็อก ระยะยิงจากโรงแรมถึงจุดเกิดเหตุคือ สามพันแปดร้อยสิบห้า เมตร ไกลกว่าสถิติโลกของระยะพลซุ่มยิง พอกลับถึงที่หลบซ่อน นักฆ่าล็อกอินเพื่อรับเงินค่าจ้าง สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโร แต่เขารอนาน และสิ่งที่ได้รับมีเพียงข้อความเดียวเท่านั้น